รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
รวมถึงใครนะคะทางบ้านที่รู้สึกว่าตัวเองตอนนี้อยากมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติม
อืม
ธุรกิจขายตรงยังไม่ได้ sunset นะคะ เพราะว่ามาอยู่ในมือ อาร์ เอส รับประกันว่าเซ็กซี่กว่าเดิมแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งขายตรงของ Unilever นะคะ ชื่อว่า ULife หลายคนทราบข่าวแล้วล่ะค่ะว่าทาง
อืม
RS Group ได้ซื้อกิจการ ULife นะคะ และนี่คือคุณสุชาดาธีระวชิรกุลค่ะ ประธานบริหาร ULife นะคะ คือท่านเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นทางการจริงๆนะ ULife มาอยู่ภายใต้ อาร์ เอส อะตามข้อบทกฎหมายเลยนะ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า แต่ตอนนี้ก็คือทางทีมเข้ามาอยู่กับ อาร์ เอส เรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ อาร์ เอส ดียังไงเขามีแพลตฟอร์มเยอะ
อืม
สินค้าก็เยอะนี่สินค้าของ ULife แล้วบริษัท อาร์ เอส เขามีคอนเซปต์โมเดลธุรกิจอยู่แล้วเป็น Entertainment ก็คือ Entertain บวก Commerce อะคือเราขายของอยู่แล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมาอยู่กับ อาร์ เอส เราจะมีอะไร เรามีครูฟาเรนไฮต์เรามีวิทยุ เรามีช่อง
ค่ะ
แปด ถูกไหมคะ
อืม
เรามี อาร์ เอส Music อาร์ เอส Mall เรามี Lifestyle ที่ผลิตของของตัวเอง และที่สำคัญเราเพิ่งมี Fourth Apple เขาจะมาดูแลเรื่อง digital marketing ให้เราทั้งหมด แล้วเรามี Pop Coin
อืม
เรามีของเล่นเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือความแตกต่างของ RS Group และเมื่อ ULife มาอยู่กับเรา มาอยู่กับ RS Group ก็จะเป็นขายตรงยุคใหม่ที่มีความโดดเด่น แตกต่าง แข็งแกร่ง ทั้งโมเดลของธุรกิจการสร้างการรับรู้ความใกล้ชิดกับคน โดยเฉพาะกับผู้ซื้อกับลูกค้า
อืม
คุณสุชาดาบอกนะคะว่าบริษัท ULife ขายสินค้ามีคุณภาพอยู่แล้ว แล้วติดแบรนด์แบบ high-end ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Beyond Aviance iFresh ทั้ง สาม แบรนด์คือพรีเมียมหมดเลย แล้วมีกลุ่มลูกค้าหนาแน่นอยู่แล้ว ซื้อซ้ำอยู่แล้วนะคะ และยังมีจุดเด่นเรื่องของแรงดึงดูดของ Business Partner ด้วย มีนักธุรกิจของ ULife เข้ามาทำธุรกิจร่วมกันแล้วแบบได้เงินได้ทองอะร่ำรวยสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ และจุดเด่นอีกหลากหลายมาก ลองฟังนะคะ มุมไอเดียของคุณสุชาดาค่ะ
ก็คือไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ มีผลิตภัณฑ์พร้อมที่จะให้นำเสนอนะคะ ขายแล้วก็ทำธุรกิจได้เลย ที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ เพราะเป็นระบบ dropship นะคะ ในขณะเดียวกันก็มีโค้ชค่ะ ที่จะสอนงานให้ได้นะคะ ทั้งออฟไลน์ออนไลน์ ที่สำคัญที่สุดค่ะ การทำธุรกิจทุกครั้งเนี่ยทุกอย่างควรจะอยู่บนไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะได้ เราก็สามารถทำเป็นรายได้เสริมได้นะคะ ถ้าเราต้องการรายได้หลัก เราสามารถทำเป็นงาน full time เต็มเวลาได้นะคะ
โอ
อยากจะบอกคน้ดูนะว่านี่คือทางเลือกที่รวยได้จริงๆ เพราะอะไร
ถูก
เพราะว่าโอเคเราเจอดิจิทัลเอ่อ digital disrupt ไปแล้วถูกไหมเราเจอสถานการณ์โควิด
ค่ะ
แต่ว่า อาร์ เอส อยู่รอดได้และ ULife มาผนวกกับ อาร์ เอส จะแข็งแกร่งขนาดไหน
อืม
โดยเฉพาะกับ Business Partner คือของเราเนี่ยมีอยู่แบบทั่วประเทศอ่ะเผลอๆ go inter ไปด้วยนะคะตอนนี้
อื้อฮือ
ยังไงก็ตามถ้าคุณสนใจอยากรู้จักกับ ULife ให้มากยิ่งขึ้น call center เลยค่ะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ สอง สี่ ห้า ห้า นะคะ ย้ำเบอร์หน้าจอนะคะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ สอง สี่ ห้า ห้า สมัครผ่านทาง ไลน์ Official ได้ค่ะ ที่แอดมีตัว A ข้างหน้าวงกลมนะคะ U L I F E ULife เนี่ยแหละค่ะนะคะติดต่อมาแล้วคุณจะรู้ว่าทำธุรกิจสนุกขนาดไหนค่ะ
อืม โอ้โห ทางเลือกของคนอยากรวยนะ แม่แม่สมัครเลยนะ
ใช่ ใช่เลย
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม